รู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเงินเดือนก้อนแรกสามารถพลิกชีวิตเราได้ แล้วมันทำยังไง ไปฟัง GetMoney ฟังแล้ว get เลย เอาจริง ๆ แล้วนะครับ เงินเดือนก้อนแรกเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของนิสัยทางการเงินที่มันจะติดตัวเราไปทั้งชีวิตเลย บางคนอาจจะตื่นเต้นว่าเฮ้ยเงินเดือนเดือนนี้ออกแล้วก็วางแผนเลยครับไม่ใช่วางแผนเก็บนะ วางแผนใช้ ซื้อลาบูบู ซื้อ MacBook ซื้ออะไรต่ออะไร แต่อย่าเพิ่งใช้นะครับใจเย็นๆ ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายทางการเงิน อยากเกษียณไว อยากลงทุน หรืออยากใช้เงินแบบที่ไม่ต้องกังวลเลย วันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอกคนที่เพิ่งเริ่มทำงานให้ฟังกันครับ นั่นก็คือสูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ครับ ห้าสิบ เนี่ยก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะเอาไว้ใช้กับสิ่งที่จำเป็นหรือค่าใช้จ่ายประจำวันนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าเดินทาง สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใช้จ่ายส่วนตัวแบบสิ่งที่อยากได้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นแบบเฮ้ยเราอาจจะอยากไปสังสรรค์ อยากไปเที่ยว อยากเออไปช้อปปิ้ง ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสำหรับเงินเก็บหรือเงินลงทุน แต่บางคนก็อาจจะเป็นเงินฉุกเฉินก็ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เห็นภาพ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีเงินเดือน สองหมื่น บาท แบ่งออกมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท เอาไว้ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายประจำวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หกพัน บาท เอาไว้ใช้กับสิ่งที่อยากได้นะครับ ไปช้อปปิ้ง ไปสังสรรค์กับเพื่อน ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนะครับผม หรือ สี่พัน บาท ก็เป็นเงินเก็บหรือเงินลงทุนนั่นเองครับ แต่จริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวขนาดนั้นนะครับ บางคนอยากจะเก็บเงินเพิ่มมากขึ้น ก็ปรับจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันเก็บไม่ไหวหรอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ลดเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เรื่องง่ายของยุคนี้นะครับผม มันมีเครื่องมือทางการเงินต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปบันทึกรายรับรายจ่าย บัตรใช้จ่ายแยก แพลตฟอร์มการลงทุนที่ หนึ่งร้อย บาทก็เริ่มลงทุนได้แล้ว อย่าลืมนะครับ วินัยทางการเงินที่ดี จะเป็นนิสัยที่ติดตัวเราไปทั้งชีวิต ยิ่งเริ่มเร็ว ชีวิตยิ่งเบาครับ